สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้า สู่ช่อง
Here is how Liverpool line up.
NAWENG rover นะครับผม
Number twelve, Joe Gomez.
วันนี้เป็น Special Match นะครับผมเป็นแมตช์ที่เพื่อนๆขอเข้ามาใน
Number four,
ทางคอมเมนต์ช่อง
Virgil van Dijk.
NAWENG rover นะครับผม
Number twenty-six, Andrew Robertson.
ให้ผมทำการ
Number five,
ทำคู่จำลองการแข่งขันระหว่าง
Georginio Wijnaldum. Number three,
ลิเวอร์พูลนะครับพบกับทีมยูเวนตุสนะครับผมผมก็จัดให้ตามคำขอเลยนะครับผม
Fabinho. Number twenty-three, Xherdan Shaqiri. Number ten,
เกมนี้ครับผมใช้ เกม FIFA สิบเก้า
Sadio Mane.
นะครับในการจำลองแมตช์นี้ขึ้นมานะครับผมเป็น
Number nine, Roberto Firmino.
Special Match นะ ครับเพื่อนๆอยาก
And number eleven,
ได้คู่ไหนให้ผมทำคู่ไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างวิดีโอได้เลยนะครับผม
Mohamed Salah.
คลิปวิดีโอนี้ครับจัดทำขึ้นความบันเทิงเท่านั้นนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกับผมก็ขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับผม นี่ครับยอดทีมจากอังกฤษครับลิเวอร์พูลครับวันนี้เปิดบ้านนะครับ เปิดสนามแอนฟิลด์ครับต้อนรับการเยือนของทีมยอดทีมจากอิตาลีครับยูเวนตุสนะครับผม คู่นี้ก็ยังของจริงนี่ยังไม่เจอกันนะครับแต่ไม่แน่อาจจะได้เจอกันนะครับวันนี้ผมเลยจัด Special Match นะครับ ให้เพื่อนได้รับชมตามคำขอผมระหว่างลิเวอร์พูลกับยูเวนตุสครับมาดูครับว่ายอดทีมจากอิตาลีกับยอดทีมจากอังกฤษ ใครจะเก่งกว่ากันนะครับผม นี่คือรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับ โอ้โห sarah วันนี้เป็นหน้าเป้าครับมีเฟอร์มิโนเป็นหน้าต่ำนะครับปีกซ้ายขวาเป็นมาเน่กับ ชาคิลลี่นะครับ และนี่คือรายชื่อผู้เล่นยูเวนตุสครับและแน่นอนครับผู้เล่นผู้ ผู้เล่นที่น่าจับตามองก็คงไม่พ้นคริสเตียโน ronaldo นะครับผม เบอร์เจ็ดนะครับ ทางขวาเป็นดิบาร่าครับหน้าเป้าเป็นแมนสุคิดนะครับผมเอาละครับผม แมตช์พิเศษเริ่มต้นกันแล้วผมระหว่างลิเวอร์พูลกับยูเวนตุสนะครับผม sarah ครับแหมตรงนี้จะมาเองครับเอาครับยูเวนตุสมาตุยดี้ครับ เบนขึ้นมาตุยดี้มันสุขิตครับย้อนมาปานิดอืมเบน เบนมาทางขวาครับที่คันเซโลดิบาร่าดิบาร่าจังหวะนี้จะวนครับไม่ผ่านทางโรเบร์ตสัน แหมคู่นี้ถ้าของจริงเจอกันนี่โอ้โหคงมันน่าดูเลยนะครับผม ไหวดุมครับมาทางซ้ายครับที่มาเน่สวยครับอืมตรงนี้ยังไงครับมาเน่ทำไรโอ้โห เชสนี่ครับเตะบอลสาดยาวขึ้นมาแล้วนี่มันสุคิดหม่งชงที่มาตุยดี้ยังไงผู้ตัดสิน น่าจะเป็นลูกล้ำหน้านะครับ ครับภาพช้าครับ โอ้โหผู้ตัดสินเหลื่อมนิดเดียวผู้ตัดสิน โอ้สุดยอดครับตาดีมากๆนะครับผม ฟันได้ครับ อยู่ที่บอล วางลูกนี้มา ปานิดครับมงได้ เบนเอามาทางขวาที่คันเซโลคันเซโลครับดึงจังหวะให้มาที่มาตุยดี้ออกมาที่เบน เบนทางขวาครับ คืนที่เบนเล่นกันสองครับดิบาร่ามันสุขิตมันสุขิตยังไงให้มาที่มาตุยดี้คืนที่มันสุขิต มาลูกนี้ไม่ถึง ronaldo ครับ ช่วงแรกนี้สิบนาทีแรกนี้ยูเวนตุสนี้ขึ้นเกมทางด้านขวามากกว่าทางที่ ronaldo อยู่ตอนทางซ้ายนะครับผมเน้นคือบอลทางดิบาร่าตอนนี้ ฟาบินโญครับมาที่ sarah sarah ทางขวามีครับชาคิลี่เลิกไปที่ชาคิลี่ครับชาคิลี่เข้ากลางมาจังหวะนี้ยังได้ครับ sarah ออกมาที่มานี่มานี่โดนดิบาร่าแย่งบอลมาได้ ดิบาร่าครับคืนมาที่เชสนี่เลยครับแม่วนหมุนอีกหนึ่งรอบครับเชสนี่โอ้โหสุดยอดแล้วกันครับ สุดยอดนายทวารนะครับ ซึ่งเชสนี่นี่เมื่อก่อนเคยค้าแข่งกับอาร์เซนอลครับแต่ว่าเหมือนจะล้มเหลวครับ แล้วก็ย้ายไปที่กันโชซีเอนะครับผมเอาครับ ronaldo จังหวะนี้โอ้โห ronaldo ช็อปนี้เปิดเข้ามา โมงลูกนี้เบาไปหน่อยครับข้อมือทางเอลิซอนนะครับผม เอลิซอนไม่สนใจครับเตะสาดยาวขึ้นมาเลย ยูเว่ครับได้บอลมาครองต่อเนื่องครับคันเซโลมาที่ปาริสโดนฟาบินโยงัดกันอยู่ยังได้ครับ อืมลูกนี้จ่ายพลาดครับยังไงยูเว่ยังได้ครับผม มาตัวที่มาที่มาริโอมาสุขิตมาสุขิตอืมเอาครับมาสุขิตครั้งหนึ่งทางขวามี ดีบาร่าเล่นกับมาสุขิตมาสุขิตจะไหลเข้ากลางมาครับฟาบินโยครับเข้ามาซ้อนไว้ได้ เบเกอร์ครับเตะออกมาครับชาครีมงชงมาอย่างนี้เข้าทางโรโดเอาโรโดยังได้ครับโรโดให้มาที่แมนสุขิต แมนสุขิตตรงนี้ยังไม่ผ่านฟันได้ครับโอ้โห ฟันได้ครับทุ่มมา อาโนคืนฟันได้ วอยนาดุมครับ หยอดตรงนี้สวยครับอาโนครับให้มาที่ชาครีเข้ากลางที่เฟอร์มิโนเอาครับ sarah จังหวะนี้ต้องรอเพื่อนนะครับผม ให้มาที่ชาคิรี่ครับเฟอร์มิโนโดนมาตุยดี้ครับแท็กลูกนี้ ลูกเกมโดยรวมนี้เป็นทางยูเวนตุสครับครองบอลเหนือกว่าครับผมตอนนี้ซานโดครับมาที่มาตุยดี้ซานโดมาตุยดี้อืมแหวกสองยังได้ครับมาตุยโอ้โหแข็งเหลือเกินยังไงเอาไม่รอดครับ ลิเวอร์พูลแย่งบอลมาแล้วฟาบินโยให้มาที่ sarah ย้อนมาที่ไวนาดุม ไวนาดุมสับขาหลอกหนึ่งที่ตัดเข้าในจังหวะนี้ย้อนมาที่ฟาบินโยฟาบินโยไวนาดุม ขึ้นไม่ได้ครับมันตั้งใหม่ที่ฟันไดเอาครับจังหวะนี้อืยังได้ครับไวนาดุมยังได้อยู่ผ่านสองด่านแทงมาที่ sarah ยิงลูกนี้อืมลูกนี้ครับ ลูกเหินข้ามคานนะผมโอ้โห ยังเสมอกันอยู่นะครับคู่นี้แม่เวลานี่ผ่านมาเรื่อยๆครับจะเข้าสู่ช่วงครึ่งนาทีเอ้ยครึ่งชั่วโมงแรกนะครับตอนนี้ เอาครับยูเวนตุสครับทำเกมขึ้นมาต่อเนื่องครับ ronaldo ครับมาตุยดี้มาที่แมนซูคิดแมนซูคิดจังหวะนี้อื้อหือโดนฟาบินโญ่ครับปั๊มบอลครับถึงกับหน้าขมำเลยนะครับผม ลูกทุ่มของลิเวอร์พูล ฟาบินโญ่ครับย้อนมาที่โกเมสอาโน ที่ฟาบินโญ่ครับชาคิลี่คืนฟาบินโญ่ เฟอร์มิโน อาโนครับ ให้มาเฟิร์มเอายังได้ครับ sarah ยังได้อยู่ ครับโรโดตัดบอลได้ครับมาที่มาตุยดี้โรนโดครั้งหนึ่งคืนมาตุยดี้เอาครับทางซ้ายมาครับซานโดเติมเกมมาครับอืมจะไหลต่อให้มันสกิดครับติดทางไวนาดุมนะครับผม ซานโดครับทุ่มมาที่มาตุยดี้ครับคืนที่ซานโดคืนมาตุยดี้ครั้งหนึ่งเอาทางซ้ายอืมมีไวดุมครับมาลองบอลไม่ได้ครับย้อนมาตั้งใหม่ที่เอซอนเบเกอร์เลยครับ ไวดุมขึ้นไม่ได้โกเมสวันนี้ยูเว่นี่ press สูงตั้งแต่แดนของลิเวอร์พูลเลยครับ ฟาบินโญ่ครับไวดุมเอาจังหวะนี้ครับลิเวอร์พูลครับแก้ press มาได้ ชาคิรี่ครับเอาเฟอร์มิโน่ครับดวนเอาผ่านคีนี่มาได้อืโอ้โห sarah นี้จ่ายบอลเอายังได้ครับ sarah ยังไง ไหลมาฟาบิโยฟาบิโน เฟอร์มิโน่ยังนี่เบาไปหน่อยครับผมโอ้เข้ามือเชสนี่ครับ ดิเบล่าครับ ต้องเอา sarah ตัดบอลได้ครับมานี่ครับกระชากยาวๆไหมคืนมาโรเบอร์สันเปิดเข้ามามาอืลูกนี้ไว้นันนุ่มโมงครับโอ้โห ยังเข้ามือทางเชสนี่ครับตอนนี้ โอ้ special match นี่ผมอยากให้มีสกอร์เยอะๆนะครับไม่รู้จะทำไงให้คอมมันยิงกันเยอะๆนะ ครับจะได้มันๆนะครับผม
Fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes
มาตุย ครับมาที่ ronaldo เบิร์นมาที่แมนซูคิด
added time.
ย้อนมาครับปานิดออกมาทางซ้ายที่ซานโดครับเบิร์นมาในวันนี้ แมนซูคิดมาที่ซานโดแมนซูคิดอีกครั้งหนึ่งจะคอสก็ไม่ยอมคอสนะครับเอาแล้วครับ ครึ่งแรกหมดเวลาแล้วนะครับผม นัด special match นะครับผมระหว่างลิเวอร์พูลกับยูเวนตุสยังเสมออยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับผมเอาละครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในครึ่งหลังนะครับ เอาละครับครึ่งหลังเริ่มเกมแล้วตอนนี้ ยูเวนตุสครับฝ่ายอ้าว sarah ตัดบอลได้ครับ มานี่ คืนที่ลูวัตสัน เอาครับ sarah เอาเฟอร์มิโนยังไงให้มาที่ชาคิลี่จะเบิ้ลเข้ากลางครับมีโบนุชี่ตามเอาอย่างนี้โอ้โห แม่เผลอแป๊บเดียวนี่เกือบนะครับผมแม่อะไรนี่อะไรกันเนี่ย ลูกทุ่มลิเวอร์พูลครับชาคิลี่ครับ ทุ่มมาที่เฟอร์มิโนครับมงชงมาที่อาโน ไวนาดุมให้มาที่ฟาบินโยไวนาดุมครั้งหนึ่งไวนาดุมยังไง ตัดด้วยขวาอืมเชสนี่ปัดออกหลังอีกแล้วโอ้โห วันนี้ไวนาดุมนี่ฉายแสงเหลือเกินครับวันนี้โอ้โห ซัดด้วยขวานี่ตรงนี้ครับเชสนี่ก็ปัดออกหลังได้สวยครับ ชาคิลี่ครับเล่นสั้นกับ sarah sarah โยกสองทีสามทีไม่ผ่านมาตุยดี้ครับ เอาครับดิบาร่าได้บอลจังหวะนี้จังหวะสวนกลับของทางยูเวนตุสดิบาร่าไปไม่ได้ครับ เอาอย่างนั้นตรงนี้ผู้ตัดสินเป่าเป็นลูกฟาวล์ครับ ยูเวนตุสได้ฟาวล์นะครับผม ronaldo ครับเปิดมาตรงนี้ ไม่มีอะไรครับข้อมือทางเอซอนเบเกอร์ครับ อาโนครับวางชิปนี้ที่ชาคิดี้สวยครับเบิร์นมาที่ไวนาดุมเฟอร์มิโนออกบอลมาที่ฟาบินโยคืนเฟอร์มิโน จะแหวกสองด่านครับไม่ผ่านด่านสองครับผม คันเซโล คันเซโลขึ้นได้ไหมเอามาได้สวยจังหวะนี้มาตุยดี้ครับจะตบเข้ากลางครับโดนลิเวอร์พูลลุมสามเอาครับเฟอร์มิโน sarah sarah ไม่ผ่านโบนุชชี่ครับ ยูเวนตุสนี่ขึ้นชื่อเรื่องกองหลังอยู่แล้วนะครับผม ไวนาดุมเอาครับ sarah sarah ครับไวนาดุมมาสวยจังหวะนี้เฟอร์มิโนยังไงอิงงัดโอ้โหลูกนี้ครับแม่ ไวนาดุมนี่โวยวายเลยทำไมไม่ตบเข้ากลางนะครับแม่เลือกที่จะยิงเองครับเฟอร์มิโน โอ้โหมุมน้อยนิดเหลือเกินตรงนี้โอ้ฉลับทาง เชสนี่ครับน่าจะเป็นลูกเตะมุมของทางลิเวอร์พูล เล่นสั้นอีกแล้วครับ sarah ยังไงโยกไหม ดึงครึ่งบอลเข้าซ้ายยิงครับตรงนี้ติดมาตุยดี้ออกหลังครับเป็นลูกเตะมุมอีกครั้ง นี่ครับภาพช้าครับ ซัดด้วยซ้ายบอลติดขาก็ฉลับลอดด่างของทางมาตุยอินดี้นะครับ ชาคิลี่อีกทีหนึ่งเอาครับสูตรเดิมครับลิเวอร์พูลสูตรเดิมโยก ไม่ได้ครับย้อนมาที่โกเมสคืนที่ชาคิลี่ครับ ชาคิลี่ ไวนาดุม อืมยังพลิกบอลได้ตรงนี้ไวนาดุม เอาจะมาเองก็ยิงโอ้โหง่ายครับไวนาดุมแมวนี้ เอาครับมาตุยดี้โดนถอดออกครับแล้วก็ส่งทางซามี่เคดิล่าลงมานะครับ โอ้ขออภัยครับไม่ใช่ซามี่เคดิล่านะครับโอ้โห อ่าเป็นทางเอมเบชานะครับก็เป็น เด็กเก่าลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับผมโอ้โหเมื่อสักครู่นี้ขออภัยด้วยนะครับผม ไม่ใช่ซามี่เคดิล่านะครับเมื่อสักครู่ครับที่ลงมาเป็นเอมเบรชานนะครับผม ขออภัยทุกท่านมากนะครับผมหลงนะครับหลงหลง มานี่ตรงนี้บอลไปหน่อยครับข้อมือทางเชสนี่ เชสนี่ครับเตะยาวนะครับตรงนี้ ซานโด ronaldo ครับเอมเบชานให้มาที่ ronaldo เอมเบชานครับเบิร์นออกมาที่ ronaldo สวยตรงนี้ ronaldo ครับ เปิดไหม ronaldo จะเปิดไหมดึงจังหวะครับให้มาที่ซานโดซานโดชิปมาตรงนี้ครับฟานไดรอดักโมงอยู่แล้วนะครับ ชาคลีก็เตะออกข้างไปก่อนนะครับเอาปลอดภัยครับ แฟนๆยูเว่ครับวันนี้ มาเยอะพอสมควรนะครับ ronaldo ครับย้อนมาที่คีเรนี่ครับเบิร์นเข้ากลางที่เอเบชาน ปานิชครับ ronaldo เอาครับมาซุคิ จังหวะนี้เบนดิบาร่า เอซอนเบเกอร์นี่ถือว่ารู้ทางบอลกันโชว์เป็นอย่างดีครับเพราะเคยค้าแข่งที่ลีกอิตาลีมาก่อนนะครับสำหรับทาง เอซอนเบเกอร์ครับ โกเมสวายดุมเบิ้ลมาทางขวาที่อาโน โฟมิโนครับมาที่ชาคิลี่ชาคิลี่ดึงจังหวะครับให้ที่ไวดุมเอาไวดุมกระจายพลาดครับไวดุมยังได้อยู่ ออกมาทางซ้ายที่มาเน่ครับมาเน่เบิ้ลไปไหนอ้าวฟาบิโอยังยืนดักบอลรออยู่ครับ มาเน่ทีหนึ่งจะเบิ้ลอีกแล้วเบนมาเน่ บาดจะเลี้ยงก็ขี้เลี้ยงครับที่จะออกบอลง่ายก็เอาจังหวะนี้ชาคิลี่โอ้ย เฉียดไปเฉียดมาครับลิเวอร์พูลวันนี้แม่ โอ้โหนิดเดียวครับท่านผู้ชม เชสนี่ครับออกมาทางขวาครับที่คันเซโลครับ เบนมาที่บูนุชีคือมาที่เบน เอาครับสัตว์เอาเคดิล่าลงมาแล้วครับเคดิล่าก็ลงมาตอนนี้ เอ็มเบชานะครับ แสดงว่าในทีมนี้น่าจะถอดทาง ปานิดออกไปนะครับเมื่อสักครู่นี้ เอาครับเฟอร์มิโน่ครับยังไงเข้าขวาแล้วยังไงลาที่ชาคิลี่โอ้โหนี่เชนี่ปัดเข้าทางไหมไม่เข้าทางครับโอ้โห คันเซโลตรงนี้มงออกข้างก่อนนะครับ เอาครับดานิเอลสเตอร์ลินครับลงมาแทนเฟอร์มิโน่ตอนนี้ ปีเตอร์ครับปีเตอร์ของเรานี่เองครับ โรเบิร์ตสันครับแหมทุ่มหลอกครับผม มานี่โอ้โหจะเล่น skill ครับตรงนี้ไม่ผ่านทางยูเวนตุส มูตุชีคันเซโลครับมูตุชีเตะทิ้งออเลยครับโอ้โหจะเคาะอะไรนักหนาครับนาโก โรเบิร์ตสันครับพาบอลขึ้นมาครับมานี่ขอบอลนะเอาละครับมานี่ข้างในมีหนึ่งคนครับมานี่ยังไม่เปิดมานี่เปิดเข้ามาอืมเกียร์นี่มงได้แถวสองลิเวอร์พูลยังได้มานี่อืมกิดิล่าบล็อกยิงครับโอ้ย มาเป็นชุดแล้วครับลิเวอร์พูล โอ้โหเชสนี่นี่ต้องแหมบอกเพื่อนแล้วแม่ไม่ไหวนะไอ้เฮียอย่างงี้เนี่ยสัตว์ด้วยซ้าย
For Juventus, coming off the pitch,
ลูกเตะมุมครับ
number seven,
ช่วงท้ายเกมครับชาคลีเปิดมาเสาสองโอ้โหล้นมาไม่มีใครครับ
Cristiano Ronaldo. Coming onto the pitch, number eleven, Douglas Costa.
แต่ยังเก็บบอลได้ครับ โรเบร์ตสัน มาที่มาเน่เบิร์นมาจากนี้ล้ำหน้าไหมไวดุม
On please give a round of applause for today's man of the match,
ไม่ล้ำนะผู้สินจังหวะเมื่อสักครู่นี้ ดีบาร่าพาบอลขึ้นมา
number three, Fabinho.
ไหลมาที่เอมเบชานนะครับแมนซูคิดครับคือที่เอมเบชานลูกนี้ไม่ผ่านไวนาดุมครับ ผู้ตัดสินครับทดเวลาบาดเจ็บการแข่งขันครับสามนาทีนะท่านผู้ชม
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes
เคดิล่าครับ มาที่เอม เบชานไหลมาที่ดีบาร่าเอาละจังหวะนี้ยังไง
added time.
เอา เรียบร้อยครับลิเวอร์พูล โอ้โหมาโดนจังหวะสวนกลับของทางยูเวนตุสครับในช่วงนาทีสุดท้ายครับแม่ โอ้โหบุกอยู่ดีนะครับแม่นี่นะครับสมาธิในเกมไม่มีครับ โอ้โหโดนจังหวะสอดขึ้นมาของทางเบนนะครับเรียบร้อยครับโอ้โหอย่างนี้ปิดโลงเลยครับลิเวอร์พูล โอ้โหบุกดีๆบุกกันเพลินครับแล้วมาโดนช่วงทดเวลาบาดเจ็บด้วยครับแม่วันนี้ นี่นะครับลูกบอลครับลูกกลมๆข้างในมีลมนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับโอ้ น่าจะปิดเกมครับลูกนี้แม่ทดเวลาแล้วด้วยนะครับ นี่นะครับเขาเรียกว่าเสน่ห์ฟุตบอลนะครับผม การบุกเยอะไม่แปลว่าผู้ชนะเสมอไปครับเอาเอาโอ้โหเกือบครับลิเวอร์พูลจังหวะนี้ เอาละครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะผม แมตช์พิเศษหรือว่า Special Match วันนี้นะครับระหว่างลิเวอร์พูลกับ ยูเวนตุสครับตามคำเรียกร้องก็จบไปแล้วนะครับผมเพื่อนๆอยากให้ผมทำคู่ไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ที่ล่างวิดีโอได้เลยนะครับผม ส่วนวันนี้กับผมเป้ย NAWENG ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ